ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดการประชุมครับ แล้วก็ในฐานะที่ เป็นประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันแข่งขัน ฝ่ายสิทธิประโยชน์ ฝ่ายพิธีการ ฝ่ายผลิตภัณฑ์สื่อสาร ฝ่ายต้อนรับ แล้วก็รวมถึง ท่านผู้มีเกียรติจากทุกภาคส่วนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะมา ร่วมประชุม ปรึกษาหารือก็ในโอกาสแรกผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้สละเวลา ร่วมการประชุมให้ผมฟังว่าปีนี้จัดเป็นปีที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ซึ่ง ต้องถือโอกาสสำหรับปีนี้นะครับ ตามกำหนดการก็จะจัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ตลอดช่วงระยะเวลาที่จัดนี่ก็จะมี ในส่วนที่เพิ่มเติมนะครับ นี่เป็นภาคกลางวัน
อันนี้รายละเอียดยัง
ก็สถานที่ปีนี้ก็ใช้ที่
ยังเดี๋ยวต้องพิมพ์มาใหม่อีกรอบ
พูด เป็นเบื้องต้นก่อนนะเผื่อว่าจะมีอะไรที่ จะได้
จัดได้ก็ด้วยความร่วมมือจากพวกเราทั้งหลายและทุกท่านคณะกรรมการทุกท่านต่างๆก็ได้สนามหน้าศาลากลางนี่แหละมันดูแล้วขลังดีแล้วก็เป็นเจ้าภาพก็ดูแล้ว มีความขลังในตัวนะครับเวลาเราเชิญเรือที่เป็นสนามมาตรฐาน หนึ่งในสี่สนามนะครับของประเทศไทย
แล้วครับพระวันนี้ โอ้ ยเดี๋ยวท่านไว้ทำตายพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับไม่ยอมไม่ยอมไม่ขอไม่แท้สักกับมันวันนี้วันนี้รอบกันรอบตาแดงสิงห์ทุ่งเปิดแดงไล่กลับมารอบน้ำจะเกินไปเอ๋ยไปทุยไปหมดไปเบียดไปเสร็จแน่แน่ สีมันของมาสีมันของสีมันของพยายามจะไล่เบียดจะไล่เบียด และแล้วในนามของสิงห์ปทุมก็เงยหน้ามาเฮ้ย นี่มันไม่จักกบละครนี่หว่าพวกเราต้องวางไพร